สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่น่าลงทุนมากๆเลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ถนนเลียบคลอง6ตะวันตกนะครับอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ จากถนนรังสิตนครนายกนะครับ วิ่งเลียบคลอง6ฝั่งตะวันตกนะครับเข้าไปประมาณ15 กิโลเมตรนะครับที่ดินอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ สามารถทะลุไปถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ได้เลยนะครับ ส่วนขนาดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่2ไร่นะครับ หรือ800ตารางวานะครับ น่าจะกว้างอยู่ที่20 เมตรลึก160 เมตรนะครับที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ส่วนที่ดินนั้นจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ในทำเลที่ดีนะครับติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับกว้าง6 เมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านและชุมชนใกล้เคียงนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกนะครับออกได้หลายเส้นทางเลยนะครับจากถนนเลียบคลอง7นะครับประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับหรือจากถนนรังสิตนครนายกนะครับ15 กิโลเมตรนะครับ และจากถนนเลียบคลองระพีพัฒน์นะครับประมาณ 5.5 กิโลเมตรนะครับ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะกับการสร้างที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ หรือนักลงทุนนะครับสามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับก็จะมีโรงเรียนอุดมศึกษารังสิต 8.6 กิโลเมตรโรงพยาบาลคลองหลวง 6.6 กิโลเมตรโรงพยาบาลธัญบุรี 15 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี 14 กิโลเมตรศาลธัญบุรี 15 กิโลเมตรวัดปัญญานันทาราม 2.9 กิโลเมตรสวนสนุกดรีมเวิลด์ 24 กิโลเมตรฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 32 กิโลเมตรครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ตารางวาละ 5,000 บาทนะครับหรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 4 ล้านบาทถ้วนนะครับ ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินนะครับคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับ ที่ดินมีการรังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจได้เลยว่าท่านที่ซื้อไปได้ที่ดินครบแน่นอนนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 084-364-5215 หรือ Line ID PORKUDUNN หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ PA ขายที่ดินครับ ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ลงไปดูกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ